สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ Channel lazybio นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นการคำนวณกรดเบสตอนที่สองนะ จะเป็นการคำนวณกรดเบสอ่อนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะ ซึ่งมันจำเป็นในการดูนะครับ ไม่งั้นจะดูคลิปนี้แล้วงงๆนะ แต่ก็พอดูได้นะครับ พี่ก็จะทิ้ง ลิงก์ไว้นะครับ สามารถกดดูได้ด้านบนเลยตรงตัว i ในต้นคลิปนะ โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหากันเนี่ย ก็ขอโฆษณาสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ย้งก็มีคอร์สชีวะแล้วก็เคมีขายนะครับ ในแต่ละคอร์สเนี่ยเนื้อหาครบทุกบทเลย ราคาไม่ไม่แรงนะครับ สามารถ add คิว อาร์ code มาคุยกันได้นะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่ย้งโดยตรงนะ โอเคครับ แล้วก็อารัมภบทมานานละ มา คราวที่แล้วเนี่ยเรา เรียนการคำนวณเรื่องกรดเบสแก่ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ดูก็ต้องกลับไปดู คลิปแรกกันก่อนนะครับ จะมีการ อธิบายความหมายของค่า pH พี โอ เอช พี เค เอ นะ ซึ่งจะใช้ในคลิปนี้พี่ไม่ได้พูดซ้ำนะครับ อ่ะ แต่ทวนนิดหนึ่ง กรดเบสแก่คืออะไร กรดเบสแก่ก็คือการเป็นกรดเบสที่มีการแตกตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะให้สัญลักษณ์เขียนสมการเป็นแบบนี้ และสัญลักษณ์แบบนี้เราจะใช้ปริมาณสัมพันธ์ในการแก้โจทย์นะ เนี่ย แบบนี้นะครับคือกรดแก่ แล้วก็แบบนี้ก็คือ เบสแก่ ถ้าสมมุติว่าความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดแก่เป็น C สุดท้ายแล้ว สารตั้งต้นจะไม่เหลือนะครับ แล้วจะได้ ตรงนี้เป็น C เหมือนกัน แบบนี้นะ แล้วเราก็จะเอา ค่า H บวกตัวนี้ไปคำนวณ pH นะครับ เหมือนเดิม ถ้าเราให้ความเข้มข้นเริ่มต้นของเบสแก่ตัวนี้คือ C เมื่อเวลาผ่านไป ไอ้นี่จะหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะตามเลขดุลก็จะได้เป็น C แล้วเราก็จะเอา ค่า โอ เอช ลบไปหาค่า พี โอ เอช และค่อยเปลี่ยนเป็น pH ก่อนนะครับ ทวนความเดิมตอนที่แล้วนิดหน่อยนะ pH คำนวณได้จาก ลบล็อก ความเข้มข้นของ H บวกและ พี โอ เอช คำนวณได้จากลบล็อกความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ ขอย้ำนะครับว่า ความเข้มข้นของ H บวกและ โอ เอช ลบเนี่ยบังคับในหน่วยโมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นการกระทำอะไรก็ตามในเรื่องกรดเบส เปลี่ยนเป็นหน่วยโมลต่อลิตรเนี่ย ก็มาถูกทางแล้ว แล้วเปลี่ยนยังไง อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆแทรกให้ดูตามโจทย์นะ แล้วมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ pH บวกกับ พี โอ เอช เท่ากับ สิบสี่ เสมอ อันนี้ความสัมพันธ์นี้น่าสนใจ แล้วกรดแก่กับเบสแก่มีอะไรกันบ้าง ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้ว อันนี้เราจะมาสนใจกรดเบสอ่อน กรดเบสอ่อนเนี่ยเป็นกรดเบสที่ แตกตัวนะครับ น้อยกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแตกตัวไม่หมด อะไรก็ตามที่แตกตัวไม่หมด หรือเกิดปฏิกิริยาไม่หมด มันจะเหลือสารตั้งต้น แตกตัวหมด สารตั้งต้นจะหมดเกลี้ยง เหลือศูนย์ แต่ถ้าแตกตัวไม่หมด สารตั้งต้นจะเหลือ และถ้าสารตั้งต้นเหลือ เราจะใช้สมดุลเคมีในการแก้ เพราะฉะนั้นบทนี้เราจะใช้ความรู้จากสมดุลเคมี การเรียนกรดเบสเนี่ยที่รู้สึกว่ามันยาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าสูตรมันเยอะไปหมดเลย แต่ถ้าเราลองเอ่อเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับ เราไม่ท่องสูตร อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับแก่ เครื่องหมายเป็นแบบไปทางเดียว เราจะใช้ปริมาณสัมพันธ์แก้ อะไรก็ตามที่เป็นแบบอ่อน ก็คือเครื่องหมายไปกลับ เราจะใช้สมดุลเคมีแก้ ซึ่งน้องๆจะเรียนกรดเบสเนี่ย น้องๆก็ต้องผ่านปริมาณสัมพันธ์แล้วก็สมดุลกันมาจนพรุนแล้ว ก็ถือว่าต้องทำเป็นเนาะ แล้วถ้าเกิดเราเข้าใจจุดนี้แล้วเนี่ย เราก็จะไม่ท่องสูตรอีกต่อไปนะครับ เพราะเราจะใช้ปริมาณสัมพันธ์กับสมดุลแก้ โอเค กรดอ่อนนะ อ่อนก็จะแตกตัวเป็นแบบเครื่องหมายสมดุลนะครับ ได้เป็น H บวกกับ A ลบ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสัญลักษณ์นี้ มันย่อมมีค่าคงที่สมดุลคือค่า K แต่ K นี่คือ K ของ A A คำนี้มาจาก acid ก็คือ H บวก ต้องสามบรรทัดนะ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลนะครับ ความข้นเริ่มต้น พี่ให้เป็นสัญลักษณ์ C นะกัน คือ concentration ตอนเริ่มต้นเนี่ยยังไม่มี H บวกแล้วก็ A ลบอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้เกิดปฏิกิริยา เมื่อเริ่มเกิดปฏิกิริยาไปเกิดปฏิกิริยามาก็จะเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็แตกตัวไป x นะครับ นี่ก็ได้มา x นี่ก็ได้มา x ลบ บวก บวก เขียนชัดๆนะ บวก บวก ที่สมดุลก็จะกลายเป็น c ลบ x ก็จะกลายเป็น c ลบ x ศูนย์บวก x ก็จะกลายเป็น x ศูนย์บวก x ก็จะกลายเป็น x และในนี้นะครับ บังคับหน่วยโมลต่อลิตร และความสัมพันธ์ในที่นี้ ค่า k A นะครับ ก็จะได้ x กำลังสองส่วนด้วย c ลบ x x กำลังสองมาจากไหน ค่าที่สมดุลคำนวณได้จากความข้นของสารตั้งต้นคูณกันส่วนด้วยความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ที่มา แต่เวลาคำนวณเนี่ย ไอติดลบ x ตรงนี้จะทำให้คำนวณยาก เพราะฉะนั้นเราก็ตัดทิ้งไป แล้ว pH จะได้จากไหน pH จะได้จากการคำนวณ H บวกตรงนี้ แล้วเราก็เอาตรงนี้ไปหาค่า pH อ่ะแต่มันมีอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์การแตกตัวที่จะต้องคำนวณ เปอร์เซ็นต์แตกตัวเท่ากับอะไร เปอร์เซ็นต์แตกตัวเท่ากับ ก็คือช่องนี้ เปอร์เซ็นต์แตกตัวคือช่องเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะ แตกตัวก็คือเปลี่ยนไปนะครับ ดั้งเดิมมี C หายไป x ก็คือดั้งเดิมมี C นะครับ หายไป x ก็กลายจะเป็น x ส่วนด้วย C คูณด้วย หนึ่งร้อย นี่คือเปอร์เซ็นต์แตกตัว เปอร์เซ็นต์การแตกตัวจะประมาณนี้ ในกรณีของเบสอ่อนก็เหมือนกัน สมการก็คือ บี โอ เอช แตกตัวได้เป็น B บวกกับ โอ เอช ลบ แล้วตรงนี้ก็มีค่า K สัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือสมดุลย่อมมีค่า K K ของอะไร K ของ B B นี่คือเบส เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล C ใช่ไหม ศูนย์ ศูนย์ แตกตัว x ได้มา x ได้มา x สุดท้ายก็เป็น C ลบ x x x นะครับ เหมือนเดิม อยากหาค่า pH ก็เอา โอ เอช ลบเนี่ย ซึ่งก็คือค่า x เนี่ย ไปหาค่า พี โอ เอช ก่อน แล้วค่อยแปลงไปเป็น pH และอย่าลืม x ตรงนี้มักจะตัดทิ้งได้ พี่ใช้คำว่ามักจะนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีบางข้อเนี่ยที่ตัดไม่ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์กัน แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อ่ามาเข้าสู่ตัวอย่างโจทย์กันเลยดีกว่านะครับ ก็วิธีการนะของทำโจทย์ให้ได้ประสิทธิภาพนะครับ ก็ลองดูพี่ก่อนนะ พอเสร็จข้อหนึ่งปุ๊บ น้องๆก็ลองพอสนะครับ แล้วก็ลองทำตามดู รับรองว่าค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวจะทำได้แน่นอน มา มาดูอันแรกกันก่อนนะเขาบอกน้ำส้มสายชูขวดหนึ่งนะครับ ปริมาตร ห้าร้อย ซีกำลังสามมีกรดอะซิติก เข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์นะ อ่ากรดอะซิติกคืออะไร กรดอะซิติกคือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะครับ <coughs> กรดนี้เนี่ยอยากทราบ pH แล้วก็เปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะ ให้ค่า K มาด้วย อันนี้เป็นพวกอ่อน เป็นพวกกรดอ่อน เราจะใช้สมดุลเคมีในการทำนะครับ มีสมการสมดุลนะ ตามที่ได้บอกไปแล้วนะครับ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล ตอนเริ่มต้นเขาให้อะซิติกมา ศูนย์จุดสอง โมลาร์ และตอนเริ่มต้นเนี่ย สารผลิตภัณฑ์ยังไม่มีก็คือศูนย์ และเมื่อระยะเวลาผ่านไป เขาก็จะแตกตัวไป x แตกตัวไป x แตกตัวไป x นะครับ <coughs> สารตั้งต้นจะแตกตัวก็ได้สารผลิตภัณฑ์เป็น x นะ อันนี้ต้องเป็นลบนะครับ นี่ต้องเป็นบวกบวก ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง ลบ x x แล้วก็ x อันแรกเลยเขาอยากได้ค่า pH pH เนี่ยก็คือ x ก็คือ h บวกนะครับ เราก็จะมาหาค่า x ตรงนี้ วิธีการหาค่า x ตรงนี้ก็คือว่า ค่า K เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะครับ คูณกับ H บวกส่วนด้วย ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ก็คือ x คูณ x x คูณ x ส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง ลบ x แต่เพื่อความง่ายเนี่ยเราตัดตรงนี้ออกไป จะคิดเลขง่ายนะครับ ซึ่งก็ตัดได้นะ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับค่า k ก็คือ สองคูณสิบ ยกกำลังลบห้า ย้ายข้างไปเราก็ได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ สี่คูณสิบ ยกกำลังลบหก ถอด square root ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม โมลาร์ และเมื่อเราได้ค่า x แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโมลาร์ของ h บวก คราวนี้เราก็จะหา pH ได้แล้วนะครับ pH ก็เท่ากับ ลบ log h บวก ก็คือลบ log ค่านี้ สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม ออกมานะก็จะกลายเป็น สาม ลบ log สอง log สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ออกมาก็กลายเป็น สองจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ pH เท่ากับ สองจุดเจ็ด นะครับ แต่ว่าข้อนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เปอร์เซ็นต์การแตกตัว เปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็คืออยู่ตรงนี้ เปอร์เซ็นต์แตกตัวเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนความเข้มข้นเริ่มต้น คูณกับ หนึ่งร้อย x ส่วน c คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็น สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม ส่วนด้วย c ก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณกับ หนึ่งร้อย คิดเลขนะครับ นี้ร้อยตัดเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งตัด สองตัดสองเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์แตกตัวเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ ลอง pause แล้วก็ทำดูนะ สำหรับข้อที่หนึ่ง ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองกันบ้าง กรด เอช ซี เอ็น นะ อ่า หนึ่งจุดสอง กรัมในน้ำ ห้าร้อย เซนกำลังสาม โอเค ข้อนี้เขาไม่ได้บอกมาเป็นโมลาร์ เราก็ต้องทำเป็นโมลาร์ให้เขานะครับ มา เอช ซี เอ็น นะ เป็นกรดอ่อนนะครับ ก็จะแตกตัวแบบสมดุล ได้ H บวกกับ ซี เอ็น ลบ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล หน้าที่เราอย่างแรกเลย เราจะต้องเปลี่ยนท่อนนี้ให้กลายเป็นโมลต่อลิตร เอช ซี เอ็น คือ สองจุดเจ็ด กรัมใน ศูนย์จุดห้า ลิตร ต้องทำเป็นโมลต่อลิตร เพราะในสมการสมดุลบังคับโมลต่อลิตร และ pH ก็ต้องการโมลต่อลิตรเช่นกัน เพราะฉะนั้นโมลาร์ในบทนี้สำคัญมากๆนะครับ ตัวนี้มวลโมเลกุล ยี่สิบเจ็ด กรัมต่อ หนึ่ง โมล เพราะฉะนั้นหารด้วย ยี่สิบเจ็ด ก็จะกลายเป็นโมล แต่เราต้องการโมลต่อ หนึ่ง ลิตร เราก็ต้องเอา ศูนย์จุดห้า ไปหาร คิดเลขออกมาก็จะกลายเป็น สองจุดเจ็ด ส่วน ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วยจุดห้า เอาเป็น ศูนย์จุดสอง นะ ศูนย์จุดสอง โมลาร์ เราก็ได้ความเข้มข้นเริ่มต้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์ ที่เริ่มต้นไม่มีทั้ง H บวกแล้วก็ ซี เอ็น ลบ แตกตัว x นะครับ แล้วก็ได้ตรงนี้เป็น xx ลบบวกบวก ที่สมดุลได้เป็น ศูนย์จุดสอง ลบ x h บวก x แล้วก็ ซี เอ็น ลบก็ x เขาอยากได้ค่า pH pH ก็คือ h บวก แล้วก็มาหาคำนวณหาค่า x กัน ค่าคงที่สมดุลเท่ากับ สารผลิตภัณฑ์คูณกันส่วนด้วยสารตั้งต้นนะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง แต่ x ตรงนี้ตัดทิ้งไป ซึ่งจะได้เท่ากับค่า k อยู่ตรงนี้นะ ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบสิบ ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ x กำลังสองก็จะกลายเป็น หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสิบ ถอดรูทออกมาก็จะกลายเป็น หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบห้า โมลาร์ ซึ่งเราก็ได้ค่า x ตรงนี้แล้วก็คือ h บวก นี่นะ แล้วเราจะไปหา pH เท่ากับลบ log h บวก เท่ากับลบ log ลบ log สิบ ยกกำลังลบห้า pH เท่ากับ ห้า คำตอบ อ่ะ แต่ต้องการหาเปอร์เซ็นต์แตกตัวก็คือช่องนี้ เปอร์เซ็นต์แตกนะครับ ก็คือความเข้มข้นเริ่มต้น ส่วนด้วย ความเข้มข้นที่เปลี่ยนไปส่วนด้วยความเข้มข้นเริ่มต้น คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังลบห้า ส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง คูณกับ หนึ่งร้อย คิดเลข นี่ตัดนะครับ เป็นลบสาม เป็นลบสอง ก็กลายเป็น ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบสาม อ่า ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่จะเป็นคำตอบของข้อที่สอง ลองฝึกดู และฝึกได้ปุ๊บก็ไปข้อถัดไป ข้อที่สามบ้าง แอมโมเนีย เอ็น เอช สาม เป็นเบส แต่ถ้าเบสมันก็ต้องมี โอ เอช ไหนเรา โอ เอช โอเค ในบทกรดเบสนะครับ แอมโมเนียเนี่ย ให้เขียนเป็น เอ็น เอช สี่ โอ เอช แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์จะง่ายกว่า อันนี้ก็เป็น trick นิดนึงนะครับ อ่ะทุกครั้งที่เห็นแอมโมเนียให้ใช้ เอ็น เอช สี่ โอ เอช แทน แตกตัวแบบสมดุลได้เป็น เอ็น เอช สี่ บวกกับ โอ เอช ลบ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล เริ่มต้นเขาให้มาแล้วเป็น ศูนย์จุดสอง โมลาร์ ที่เริ่มต้นยังไม่มีสารตั้งต้น แตกตัวได้ x นะครับ ก็ได้ x ทั้งคู่ ลบบวกบวก ที่สมดุลก็กลายเป็น ศูนย์จุดสอง ลบ x x แล้วก็ x เราอยากได้ pH แต่ว่า pH ในข้อนี้หาไม่ได้ตรงๆ เลยได้ พี โอ เอช ก่อน อ่ะ แล้วมาคำนวณค่า x ก็คือค่า โอ เอช ลบกัน x กำลังสองส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ จริงๆต้องติดลบ x ตรงนี้ด้วย แต่เรามันตัดทิ้งได้เพื่อความง่ายแต่การคำนวณนะ ค่า k เท่ากับ สองคูณสิบ ยกกำลังลบห้า ย้ายขึ้นไปนะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองเท่ากับ สี่คูณสิบ ยกกำลังลบหก ถอด square root ออกมา x ก็เท่ากับ สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม มา พี โอ เอช ก่อนนะครับ ก็เป็นลบ log โอ เอช ลบ ซึ่ง โอ เอช ลบก็คือ x ก็คือลบ log สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม อ่ะ take log เข้าไป ได้ สาม ลบ log สอง log สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ออกมาเป็น สองจุดเจ็ด แต่อย่าเพิ่งรีบตอบนะ ค่าที่ได้ออกมาเป็น โอ เอช ลบนะครับ pH เท่ากับ สิบสี่ ลบ พี โอ เอช ก็คือ สิบสี่ ลบ สองจุดเจ็ด ก็กลายเป็น สิบเอ็ดจุดสาม นี่คือคำตอบของ pH และเขาอยากรู้เปอร์เซ็นต์แตกตัวก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็คือช่องนี้ เปอร์เซ็นต์แตก x ส่วน c คูณกับ หนึ่งร้อย นะ x ก็คือ สองคูณสิบ ยกกำลังลบสาม c คือ ศูนย์จุดสอง นะครับ คูณกับ หนึ่งร้อย คิดเลข อันนี้ตัดเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ตัด สอง ตัด สอง ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แตกตัวเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ H บวกก็ทำได้ โอ เอช ลบก็ทำได้ เราใช้สมดุลทำนะครับ อาจจะยาวหน่อย อาจจะยาวหน่อย แต่ว่าเราไม่ต้องท่องสูตร เราก็ใช้ความรู้เก่าๆ สมดุลบ้าง ปริมาณสัมพันธ์บ้างทำไปนะครับ <coughs> อันนี้มันดูนานเพราะว่าพี่มัวแต่เขียนให้น้องๆดูนะ แต่ถ้าทำจริงๆมันก็เร็วนะครับ โอเค สาหร่ายกรดอ่อน สาหร่ายกรดชนิดหนึ่งนะ ชนิดไหนไม่รู้ ให้เป็นสมมุติเป็น เอช เอ ไป เข้มข้นหนึ่งนะครับ อ่า pH เท่ากับสาม อยากรู้ค่า K และร้อยละการแตกตัว กรดอ่อนชนิดหนึ่งไม่รู้ชนิดไหน ก็ให้เป็น เอช เอ แตกตัวได้เป็น H บวกกับ A ลบนะครับ สัญลักษณ์สำคัญมากนะ เพราะเป็นอ่อน เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลนะครับ เริ่มต้นเป็นศูนย์ อันนี้เป็นศูนย์ แต่ตรง pH ตรงเนี้ยมันมีค่ามากๆเลย ท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้ pH เท่ากับสาม แปลว่า H บวก เท่ากับสิบ ยกกำลังลบสาม โมลาร์ที่สมดุล แปลว่าตรงนี้เป็นสิบ ยกกำลังลบสาม ตรงนี้เป็นสิบ ยกกำลังลบสาม แปลว่าตรงนี้ต้องสิบ ยกกำลังลบสาม ตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบ ยกกำลังลบสามด้วย ลบ แล้วลบออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ลบกับสิบ ยกกำลังลบสาม ซึ่งมันมีค่าไหมอ่ะ เดี๋ยวลองลบให้ดู หนึ่ง ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซึ่งมันก็ประมาณหนึ่ง นี่ไง จึงเป็นเหตุผลว่าตรงเนี้ย มันตัดทิ้งไปเถอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีข้อที่ตัดทิ้งไม่ได้นะ เพราะมันลบกันแล้วมันใกล้กันมากๆนะ เพราะฉะนั้นก็เขียนไว้ก่อนนะครับ เขาอยากรู้อะไร เขาอยากรู้ค่าคงที่สมดุลก็ใช้ที่สมดุลตรงนี้เลย ค่า เค เอ ของ เอช เอ ตัวนี้นะครับ เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสาม ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วยหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังลบหกครับ นี่คือคำตอบสำหรับค่า เอ่อ เค เอ คราวนี้เรามาดูร้อยละการแตกตัวกันบ้าง ร้อยละการแตกตัวก็คือตรงนี้ เปอร์เซ็นต์แตกตัวเท่ากับ x ส่วนด้วย c คูณด้วยหนึ่งร้อยนะ x ก็คือ สิบ ยกกำลังลบสาม c คือหนึ่ง คูณกับหนึ่งร้อย ก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค นี่คือคำตอบสำหรับข้อสี่ ก็ไม่ยากเหมือนเดิม ต่อไปนะ ตัวอย่างที่ห้า เบสอ่อนชนิดหนึ่ง อ่ะ ชนิดไหนไม่รู้ เราก็สมมุติเป็น บี โอ เอช ไป อ่ะ บี โอ เอช แตกตัวแบบสมดุลได้ B บวกกับ โอ เอช ลบ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล เริ่มต้นเป็น ศูนย์จุดสอง ความข้นเริ่มต้นของ B บวกกับ โอ เอช ลบไม่มีนะครับ มา อันนี้แหละน่าสนใจ อันนี้เป็น P O อันนี้เป็น โอ เอช แต่เขารายงานเป็น พี เอช แปลว่ามันก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น พี โอ เอช ก่อนนะครับ เท่ากับ สิบสี่ ลบ สิบ เท่ากับ สี่ พี โอ เอช เท่ากับ สี่ แปลว่า โอ เอช ลบณสมดุล จะเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ สี่ โมลาร์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังลบ สี่ โมลาร์ นี่ก็ สิบ ยกกำลังลบ สี่ โมลาร์ ตรงนี้ก็ สิบ ยกกำลังลบ สี่ โมลาร์ด้วย เพราะฉะนั้น ที่สมดุลก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง ลบ สิบ ยกกำลังลบ สี่ ซึ่งตัดทิ้งไปเถอะไม่มีความหมายอะไร มา มาหาค่า K กัน ค่าคงที่สมดุลนะครับ ก็ใช้เท่านี้ เค บี เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ สี่ ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง ก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังลบ แปด ส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง อ่ะ คำนวณเลขกัน ตัดลบ เจ็ด ก็จะกลายเป็น อ่า ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ แปด ครับ นี่คือค่าคงที่สมดุลของเบสอ่อนตัวนี้ และเปอร์เซ็นต์แตกก็ไม่ได้ยากอะไร ก็เหมือนเดิมนะ คือช่องนี้ เปอร์เซ็นต์แตกตัว เปอร์เซ็นต์แตกนะครับ ก็จะเป็น x ส่วน c คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังลบ สี่ ส่วน c ก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณกับ หนึ่งร้อย น้องๆไปคำนวณเลขเอาเองได้เลยนะ อ่า มาดูข้อสุดท้ายกันบ้างนะครับ ข้อสุดท้ายมาจากเก้าสามัญนะ อ่า กรดอินทรีย์นะครับ มีสูตรโมเลกุลยาวเฟื้อยเลย กรดอินทรีย์นี้มา ศูนย์จุดหกหนึ่งห้า กรัมนะครับ ละลายน้ำนะ แล้วปรับปริมาตรเป็น สองร้อยห้าสิบ นะ pH เท่ากับ สาม นะครับ อยากทราบค่า K คือว่า กรดอินทรีย์ตัวนี้ไม่ใช่กรดแก่แน่นอน รู้ได้ไง ก็กรดแก่เราจะต้องรู้นะครับ ว่ามันมีตัวอะไรบ้าง อ่า แล้วเราจะเขียนสมการกรดนี้ยังไง ก็ไม่ต้องคิดมาก สมมุติเป็น เอช เอ ไปเลย ง่ายๆ ก็จะกลายเป็น เอช เอ นะครับ แตกตัวแบบสมดุลได้เป็น H บวกกับ A ลบ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล แต่ว่าท่อนนี้เราจะต้องแปลงเป็นโมลาร์ก่อน เอาเรามาแปลงเป็นโมลาร์กัน ศูนย์จุดหกหนึ่งห้า กรัมใน ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ไอ้กรดอ่อนตัวเนี้ยมวลโมเลกุลนะครับ บวกออกมาแล้วนะ ได้ หนึ่ง สอง สาม กรัมต่อ หนึ่ง โมล แล้วก็ส่วนด้วยมวลโมเลกุล หนึ่ง สอง สาม ก็จะกลายเป็นโมลใน ศูนย์จุดสองห้า ลิตร แต่เราต้องการโมลต่อลิตร อ่ะ ก็เอา ศูนย์จุดสองห้า มาหารคิดเลขออกมา จุดหกหนึ่งห้า ส่วนด้วย หนึ่ง สอง สาม ส่วนด้วยจุดสองห้า ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลาร์ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ขยับหน่อย อ่ะ พี เอส สาม อันนี้หมายความว่า h บวกเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสามโมลาร์ ก็แปลว่า final สุดท้ายตรงเนี้ย ได้ สิบ ยกกำลังลบสาม ย่อม สิบ ยกกำลังลบสามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบ ยกกำลังลบสาม คำนวณแล้ว ช่องนี้ ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ลบ สิบ ยกกำลังลบสาม เราจะตัดทิ้งดีไหมเอ่อมันไม่ควรตัดทิ้งนะครับข้อนี้เพราะว่ามันลบกันแล้วเนี่ย มันไม่ได้ใกล้เคียง ศูนย์จุดศูนย์สอง เลยก็ก็ใกล้นะแต่ว่าเราไม่ควรตัดนะครับ นี่ไงสูตรอ่ะมันจะใช้อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย แนะนำให้ใช้สมดุลในการทำมากกว่า จุดศูนย์สองลบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเอามาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นะ เราก็จะไปหา ค่าคงที่สมดุลละ ท่อนนี้นะ ค่า เค เอ เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสาม ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า ออกมาเป็น สิบ ยกกำลังลบหก ส่วนด้วย หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง อ่ะคิดเลขหน่อย ตัดเป็น สิบ ลบสี่ นะครับ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งจุดเก้า เป็น ศูนย์จุดห้าสองสาม ก็กลายเป็น ห้าจุดสองสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ตอบนะครับ เป๊ะเลย ก็จะตอบข้อที่สอง เก้าสามมันก็ไม่ได้ยากอะไร จะประมาณนี้นะครับสำหรับการคำนวณ กรดเบสสอง สำหรับตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องเกลือนะ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องเกลือไฮโดรไลซิสนะครับ แล้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยดูแล้วโอเคนะครับ อยากสนับสนุนพี่ก็ช่วย กดแชร์เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องเกลือนะ สวัสดีครับ